เกี่ยวกับของเราในวันนี้หน่อยครับ กับ Central Robinson Love the Earth สองพันยี่สิบห้า ครับ ฝากถึงเรื่องของธรรมชาติในวันนี้หน่อยครับ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทาง Central และ Robinson นะครับผมที่ให้ร่วมโปรเจกต์นี้ฮะ Love the Earth นะครับผมซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็ดูแลโลกของเรา ซึ่งทุกอย่างมันใกล้ตัวเรามาก ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าช่วยกันดูแลโลกของเราคนละไม้คนละมือ
ครับ ครับผม
คนละนิดคนละหน่อยเพื่อให้โลกของเราน่าอยู่มากขึ้น แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมประมูลในวันนี้นะฮะคนที่ดูทางไลฟ์ด้วยนะครับผมแล้วก็ยินดีกับคนที่ชนะการประมูลด้วย ก็ขอให้ทุกคนเจอแต่ความสุขอย่างที่บอกแล้วก็ขออนุโมทนาบุญสาธุสาธุนะครับผมก็วันนี้ก็ใครที่มาในงานนี้ก็ขอให้ทุกคนถูกหวย <laughs> ถูกหวยด้วย กินดีอยู่ดี ใครที่เรียนอยู่ตั้งใจเรียน ใครที่ทำงานอยู่อย่าโดดงาน ไม่ได้โดดไม่ได้โดด ก็ไม่ว่าใครจะเจอลาออกแล้ว ไม่ควรนะฮะก็สำหรับใครที่เจอปัญหาอุปสรรคอะไรอยู่ ก็คิดว่านี่แหละชีวิตทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี
ครับ
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆครับผม โลกน่าอยู่ เราก็น่าอยู่
โลกน่าอยู่
เพราะผมนะ
เพราะมี ZeePruk ครับ
โอ้โหยิ่งใหญ่มาก ฟังแล้วดูยิ่งใหญ่ โลกน่าอยู่เพราะมี ZeePruk
ถูกต้องครับ
ผมต้องรักษาสุขภาพแล้ว
ครับผม
ผมต้องรักษาสุขภาพแล้ว
ฝากฝากรักษาขาซ้ายด้วยนะฮะ
นะครับทุกคน ตอนนี้ <laughs> เพรียหมด
แซวยับเลย
ครับผมก็ฝากด้วยนะฮะสำหรับโปรเจกต์ครั้งนี้นะครับผมก็เห็นมีบูธหลายบูธเลยนะครับผมก็สามารถมาร่วมสนุกกันได้นะครับ
แล้วก็
ไปถ่ายรูปก็ได้นะฮะอุดหนุนก็ได้มีหลายอย่างมากครับผม
ครับผม โอเค
ฮะแล้วก็ที่สำคัญอันนี้ฝากผลงานเลย
เรียนเชิญครับ
ไหม
เชิญได้เลยครับ
ฝากคืนนี้นะครับผมข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผม อี พี หก นะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่เฮียกับหนูตั้งใจมากๆ และทีมงานทุกคนนะฮะก็เป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของทางค่ายด้วย
ครับ
ลงทุนลงแรงเยอะมากก็ฝากดูแบบว่าให้สนุกแล้วก็ enjoy กับทุกตัวละคร เพราะว่าทุกอย่างมันคืออรรถรสของเรื่องนี้นะครับผมเดี๋ยวก็มาดูกันว่าชรันจะเป็นหินแบบไหน
ครับ spoil หน่อยนิดเดียว
จริงๆคำว่าหินอ่อนอ่ะมันก็ยังแข็งนะ คุณรู้จักหินอ่อนไหมพี่เพชร
รู้จักครับ
เออแต่ลายมันสวยนะหินอ่อนเนี่ย
ครับผม
อันนั้นคือหินอ่อนจริงๆ
<laughs> มันมาจบที่เรื่องหินอ่อนได้ไงครับเนี่ย
ไม่เขาแทนผมว่าผมเป็นแบบแข็งไงไม่เปิดใจทำหน้าที่อะไรเงี้ยตามหน้าที่เป็นหิน
แข็ง เออ อี พี หก นี้จะได้จะได้เห็นอะไรมากยิ่งขึ้นใช่ไหม
เอ่อ มาก ทำไมอ่ะ
เอางี้
ก็ถ้าเทียบกับ อี พี ที่ผ่านมา
เออ
อี พี เนี้ยมีเวลาอยู่กันสองคนเยอะมากขึ้น spoil แค่นี้เห็นว่าเป็นวันนี้นะ
ครับผม เอา
ใช่ครับ ก็ฝากทุกคนเล่นเทรน
ครับผม
แล้วก็ปั่นเทรนติชมได้เสมอนะครับผมแล้วก็ใครที่อยาก
ได้เลย
react ก็ react ได้เลยนะครับผม อะไร กี่ล้าน เอาเอาผมผมไม่ต้องการเงินเลยฮะ
ยอดวิวยอดวิว
อ๋อ ยอดวิว ผมรู้สึกดีใจมากที่ทุกวีคขึ้นล้านหมดเลย
เออ เอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่
จริงๆก็ไม่อยากได้ต่ำกว่าล้านแน่นอนฮะเพราะว่า
อ่า
ทุกคนทำดีมาตลอดนะครับผม ช่วยแชร์ ช่วยพูดถึงฮะ มีอะไรมาแลก ไม่รู้ว่ามีอะไรมาแลกก็จะอยู่บนโลกกับคุณต่อไป เพราะว่าโลกที่ไม่มีเธอมันทรมาน
เออ
คุณกำลังจะสื่อว่าให้ผมสร้างโลกกันอยู่สองคนใช่ไหมฮะ ก็เกินไปดูแลโลกนี้ด้วยกันก่อน เออ แล้วก็ฝากด้วยข้ามฟ้าคืนนี้ Enjoy ครับผมด้านซ้ายตรงนู้นด้วยนะครับผม อย่าลืมกินข้าวแลงด้วยเด้อ
อ่า โอเคครับถ้างั้นครับปรบมือให้กับZeePruk หน่อยแล้ว โอเคครับพี่ซีครับถ้างั้นขออนุญาตทุกคนครับเซลฟี่กับพี่ซีหน่อยได้ไหมฮะ